มู่หรงเหวยว่านลิขิตหวนรัก นิยายจีนย้อนยุคเข้มข้น มีอีบุ๊กวางจำหน่ายบนเว็บแล้ว อย่าพลาด ความสุขใหม่รอคุณอยู่ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เก็บข่าวเด็ดบนโซฮูกันต่อค่ะ ของโยโย่เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ อันนี้ก็มีคนเข้าไปอ่านหลายล้านเลยนะคะ ก็จั่วหัวว่าฟิลเตอร์ของฟางอี้ฝานพังทลายลง โจฉีเองก็โดนแอดมินเว็บไซต์แฟนคลับของตัวเองแฉด้วย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันนะคะ เขาบอกว่าการไม่กระตือรือร้นในเรื่องของซุบซิบเป็นสัญญาณของปัญหา เมื่อวันที่ 4 มกราคมนะคะ ปี 2026 หัวข้อที่กำลังเป็นที่นิยมบนเว่ยป๋อค่ะ ก็ระเบิดตุ้มขึ้นมานะคะ นั่นก็คือโจฉีฟางอี้ฝานนะคะผู้น่ารักจากละครเรื่อง A Little Reunion ค่ะ ถูกโจมตีทางโลกออนไลน์โดยแอดมินนะคะ เว็บไซต์แฟนคลับของเขาเองนะคะ ที่ใช้ชื่อว่าแอดนะคะคัพปี้เค้กอะไรเงี้ย ซึ่งก็ปล่อยบันทึกการสนทนา 18 รายการออกมาค่ะ เป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ปรากฏว่าในขณะที่ชายหนุ่มที่ดูสงบเงียบภายนอกเนี่ย เขาแอบใช้บัญชีรองเพื่อติดต่อกับแฟนคลับเป็นการส่วนตัวด้วยนะคะแล้วโดยที่โพสต์กำหนดการเดินทาง หมายเลขเที่ยวบินและแม้กระทั่งแถวที่เขาเปลี่ยนไปค่ะ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเขายังรวมถึงบัตรโดยสารด้วยนะคะ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือโจฉีไม่เพียงแต่เปิดเผยข้อมูลอย่างกระตือรือร้นเองเท่านั้น แต่ว่ายังเร่งเร้าให้มีการอัปเดตเพิ่มเติมบนโลกออนไลน์อีกด้วยนะคะ อย่างเช่นวันนี้ไปฉางซาคุณได้จัดใครไปบ้างหรือยังอะไรแบบนี้ ก็คือมีการบอกให้แฟนคลับเนาะไปอะไรเงี้ยไปรอเขาไปต้อนรับไปโน่นนี่นะคะ แล้วก็บอกว่าคุณสามารถพาไปเป็นกลุ่มใหญ่ได้เลยนะ เอ๊ะทำไมมาแค่2คนล่ะมามากกว่านี้สิแอดมินนะคะเว็บไซต์แฟนคลับก็แบบอุทานเลยว่า โอ้โห ฉันติดตามไอดอลของฉันเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือวัดผล ที่น่าโมโหกว่านั้นนะคะ ก็คือเมื่อมีแฟนคลับมาแค่2คนจริงๆค่ะ ชายหนุ่มก็พูดอย่างน่าสงสารว่า พวกเธอพวกเราก็รอแค่8ชั่วโมงเองนะ มาแค่นี้เองเหรอ แล้วก็ฟังนะ นี่มันมนุษย์หรือเปล่านะคะ ก็คือแอดมินแฟนคลับของโจฉีเนาะก็คือยั่วศิลปินที่แบบ ก็ยั่วโจฉีเองนะคะ แฟนคลับก็รีบไปสนามบินนะคะ แบบข้ามวันข้ามคืน โดยการนั่งรถไฟความเร็วสูงไปนะคะ เพื่อให้กำลังใจศิลปินของเขาคนนี้ค่ะ พวกเราคนทำงานเสียสละเวลาไปเพื่อรับเขานะคะ แล้วคุณคิดว่าพวกเราไปที่นั่นเนี่ยเพื่อเพิ่มความนิยมให้คุณด้วยการคอมเมนต์งั้นหรือค่ะ เมื่อเห็นว่าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโพสออกมานะคะ บัญชีสำรองของโจฉีก็ยังคงโพสต์ข้อความว่าคุณอยู่ไหมนะคะ อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ แอดมินเว็บไซต์แฟนคลับแนะนำเขาอย่างจริงจังว่าให้มองโลกตามความเป็นจริงนะยู <laughs> แต่ชายหนุ่มไม่สนใจนะคะหันกลับมาคือพิมพ์กลับมาถามอีกครั้งว่าคุณได้จัดใครไปที่สนามบินบ้างหรือยังก็คือแบบไปรอผมอะไรแบบนี้หญิงสาวคนนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าทั้งเสียใจอกหักอย่างหนักแล้วก็ระบายความโกรธน่าจะโดนกดดันเนาะการทำแบบนี้กับทางแอดมินของเว็บไซต์แฟนคลับนะคะการกระทำ3อย่างพร้อมกันนะคะมีทั้งเลิกติดตามโพสต์ยาวเหยียดแล้วก็บันทึกการสนทนาถูกปล่อยออกมาค่ะก็ทำลายภาพลวงตาของเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็ทำลายภาพลักษณ์ของนะโจฉีนะคะโจฉีเขาใช้ชื่อว่าฟางอี้ฝานเนาะในบัญชีรองนะคะก็พังทลายลงอย่างรวดเร็วราวกับรถไฟความเร็วสูงค่ะแล้วก็ปรากฏนะคะความคิดเห็นรุนแรงจากชาวเน็ตขึ้นมาด้วยค่ะคนอื่นความสัมพันธ์พังทลายแต่ของโจฉีมีแต่เรื่องการจัดการสนามบินฉันแนะนำให้เขาเลิกเล่นละครเถอะแล้วไปเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะเหมาะกว่าเยอะเลยแล้วก็แฟนคลับสาวๆเนี่ยพวกเราขับเคลื่อนด้วยความรักไม่ใช่ความกังวลเรื่องระดับพลังงานนะ ค่ะ <laughs> คอมเมนต์ผศ.จีนมาตึมนะคะสุดท้ายแล้วนะคะการอยากดังเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกแต่การปฏิบัติต่อแฟนคลับเหมือนเป็นแค่ตัวช่วยสร้างบรรยากาศให้เขาฟรีๆจะทำอะไรอยู่ก็ต้องมาต้อนรับเขามาให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ยถือว่าเป็นการทำที่ประมาทจริงๆนะคะแล้วก็บอกโจฉีว่าเอ้ยตื่นได้แล้วนะคะดาราระดับท็อปตัวจริงเนี่ยต้องพึ่งพางานแล้วก็ผลงานนะไม่ใช่จำนวนแฟนคลับจำนวนคนที่ไปต้อนรับที่สนามบินหรือว่ารูปภาพที่ตัดต่อหรือว่าป้ายไฟนะคะก็หวังว่าครั้งต่อไปที่เขาเป็นที่พูดถึงเนี่ยจะเป็นเพราะละครเรื่องใหม่ของเขาประสบความสำเร็จนะคะไม่ใช่เพราะเขานั้นทำผลงานไม่ถึงเป้าหมายแล้วก็จะให้คนไปรับที่สนามบินอย่างเดียวอะไรประมาณนี้โอ้ตายแล้วอายเนาะ ถ้าเป็นแบบถ้าเป็นโจฉีแล้วโดนแอดมินเนาะเว็บไซต์ของแฟนคลับตัวเองประจานขนาดนี้ใช้คำว่าประจานคือเปิดเผยข้อมูลเบื้องหลังขนาดนี้แล้วโอ้โหบอกได้เลยโคตรอายเลยนะคะขนาดนี้ยังอายแทนเลยอ่านข่าวให้เพื่อนๆฟังยังอายเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็ไม่รู้ว่าถูกกดดันอะไรเนาะสำหรับแอดมินนะคะถึงโกรธมากขนาดนี้ <laughs> เอาละค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บข่าวอื่นกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ